สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณ แนวทางฮั่งเส็งนะคะเช้าบ่ายวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ สิบหก กันยายนวันศุกร์ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ สิบหก กันยานะคะพี่น้องคะ ใจให้เด่นรอบเช้า สาม และสอง เด่นรอบบ่าย หนึ่ง และศูนย์นะคะพี่น้องคะ รอบเช้าบนมา ศูนย์ หนึ่ง สาม ล่าง สอง ห้า นะคะ วันนี้ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง มาคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้อง วันที่ สิบหก นะคะ แล้วก็ สอง ห้า ห้า สอง นะคะ มาสองคู่เลยนะคะ รอบบ่ายจะให้หนึ่งและศูนย์ หนึ่งมาหลักร้อยนะคะ บนมา หนึ่ง หก เก้า ล่าง หก เก้า นะคะพี่น้อง ไม่เข้านะคะ มาต่อค่ะ ต่อวันที่ สิบเก้า นะคะ วันที่ สิบเก้า เด่นรอบเช้าอยู่ที่ หนึ่งและศูนย์นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ศูนย์ค่ะ ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด นะคะ ต่อรอบบ่ายนะคะพี่น้องค่ะ รอบบ่ายเด่นอยู่ที่ ศูนย์และเก้าค่ะ วันนี้จะมาศูนย์ศูนย์หรือเปล่านะคะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแล้วแต่ชอบนะคะ ศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ค่ะ เก้านะคะ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์เอาเก้าศูนย์จับแล้วนะคะพี่น้องจับผิดอีกแล้วนะคะเก้าหก เก้าสี่ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าสองนะคะพี่น้องขอจับเก้าสองนะคะเพราะว่าใจจับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าซ้ำนะคะพี่น้องคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะเด่นประจำวันคือสองและเจ็ดเบิ้ลประจำวันคือสอง สองและเจ็ด เจ็ดนะคะพี่น้องคะชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะไม่ว่ากันเนาะค่ะเนาะคนเราทุกคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าตัวเลขสามตัวนี้นะคะหนึ่งศูนย์เก้าสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะหนึ่งนะคะวันนี้ จะมีจับเพิ่มมานะคะหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง ศูนย์นะคะศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด รอบบ่ายศูนย์และเก้าค่ะศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์จับแล้วนะคะพี่น้องคะ ใจชอบ เก้าแปดและเก้าเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านชอบหรือเปล่านะคะพี่น้องคะแล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะคะก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าทุกคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันมันค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ